أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.
ความหมายตามนัยยะแห่งพระพจนาที่ได้ประกาศนั้น เป็นพระดำรัสแห่งพระผู้เป็นเจ้าที่ทรงแจ้งแก่มนุษย์ทั้งมวลว่า มนุษย์นั้นถือกำเนิดมาจากเพศชายคนหนึ่งและเพศหญิงคนหนึ่ง แล้วได้แยกออกไปเป็นเชื้อสาย เผ่าพันธุ์ ตระกูล ภาษา และผิวพรรณต่างๆกัน ทั้งนี้เป็นพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าที่จะให้บุคคลในเผ่าพันธุ์ เชื้อสาย ตระกูล และที่มีรายละเอียดอื่นๆแตกต่างกันเหล่านั้นได้รู้จักมักคุ้นและสร้างสัมพันธภาพซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ให้เกิดความแตกแยก ความบาดหมาง การทะเลาะวิวาท ความเกลียดชัง หรือการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน เพราะผู้มีเกียรติยิ่งในพระดุลยพินิจแห่งพระผู้เป็นเจ้านั้น ไม่ใช่ผู้ที่อยู่ในเผ่าพันธุ์ ตระกูล เชื้อสาย ภาษา หรือผิวพรรณใด แต่ต้องเป็นผู้ที่มีความสังวรสำรวมตนต่อพระบัญชาและพระบัญญัติของพระองค์ อันเป็นรากฐานของความเป็นคนดี นอกจากนี้ยังหมายถึงว่าเกียรติยศสูงสุดที่มนุษย์พึงได้รับนั้น คือเกียรติที่ได้รับการประทานจากพระผู้เป็นเจ้า หาใช่จากการที่มนุษย์ยกย่องกันเองไม่ เพราะพระผู้เป็นเจ้าทรงทราบดียิ่งถึงการประพฤติปฏิบัติของทุกคนโดยไม่สามารถปิดบังพระองค์ได้ นักศึกษาที่มาฝึกอบรมอาชีพช่างสิบหมู่ที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษก วิทยาลัยในวังจังหวัดนครสวรรค์ มาจากต่างพื้นที่ต่างศาสนากัน แต่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างเป็นมิตร เข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะทุกคนต่างสำนึกได้ว่าเราเป็นคนไทยด้วยกัน
การที่จะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในด้านอาหารวัฒนธรรมในด้าน ในด้านการเครื่องแต่งกายต่างๆร่วมกันระหว่างไทยพุทธหรือไทยมุสลิมนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมอยากให้เขาทำ เวลาเขาไปไหนในพื้นที่ไปพบไทยพุทธไทยพุทธไทยพุทธแน่ๆครับไทยพุทธยินดีโอบอุ้มเขารักเขาดูแลเขานะฮะไทยมุสลิมเขารู้สึกว่า เป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกว่ามีความรักความเชื่อถือความไว้วางใจในไทยพุทธ
พวกเขาเหล่านี้อยู่ที่นี่ด้วยความสงบ มีเป้าหมายในชีวิตที่มองเห็นอนาคตอย่างชัดเจน เพราะที่แห่งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ทางวิชาชีพให้เท่านั้น แต่จะเป็นสถานที่เรียนรู้ชีวิตและจริยธรรมควบคู่กันไป ทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข เพราะด้วยพระเมตตาในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีที่ทรงมีต่อเยาวชนชาวไทยมุสลิมตลอดมา
สายตาของเด็กมุสลิม ในภาคใต้ ซึ่งทรงรับสั่งอยู่เสมอว่า ไม่มีใครหรอกครับที่จะช่วยตัวเขาได้นอกจากตัวเขา และที่สำคัญก็คือ เราทุกคนไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธหรือไทยมุสลิม เราเป็นคนไทยที่เหมือนพี่น้อง ที่จะต้องคอยดูแลกัน
นี่เป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับโดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมในจังหวัดภาคใต้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมองดูพวกเราเหมือนเป็นลูกเป็นหลานอย่างแท้จริง เหมือนเป็นคนในครอบครัวของพระองค์ท่านอย่างแท้จริงครับ ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ไม่มากนักเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะรับประทานอาหารกัน ก็อยากจะขอให้แต่ละท่านนะครับได้เพิ่มเติมอีกสักท่านละประมาณสามนาทีนะครับ เชิญกำนันยาลีครับ จะเพิ่มเติมอะไรอีกสักสามนาทีครับเชิญครับ
ครับผมจะสรุป เล็กๆน้อยๆนะครับ เ เรื่องโครงการพระดำริ นะครับพอดีผมก็ทำงานมา พอสมควรนะครับในการโครงการพระดำริ ในอำเภอสุขิริน มันทั้งหมดเจ็ดโครงการในอำเภอสุขิริน นะครับที่ผมดำเนินการจาก ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันนี้ ทำทุกปีครับทุกปีปีละสองครั้ง เพราะสำคัญที่สุดใน โครงการหน้าคำบันได หน้าเขานี่ก็คือสำคัญที่สุดนะครับ ไม่ว่าพี่น้องไทยมุสลิมไทยพุทธก็สำคัญที่สุดถ้าไม่มีข้าวก็เรียบร้อยอดแน่นอน ข้าวนี่สำคัญที่สุดอันดับหนึ่งในชีวิตเรา นะครับคือนาคำบันไดไม่ว่านาคำใดหน้าที่ราชก็ไม่ว่า นะครับนี่ผมก็ดำเนินการมาตลอดทำกิจกรรมทุกปีนะครับปีที่แล้วเปิดเชิญท่านร่องผู้ว่านะครับหนึ่งสันทางสองท่านที่นั่น ด้านหน้านะครับแกค่อยไปแล้วครับไปดูหน้าคำบันไดที่บ้านยะเดะ วันปีที่แล้ว ทีนี้ผมเองก็ ยินดีที่ครับที่ท่านร่องผู้ว่า ไปว่างกล้าเมื่อปีที่แล้ว ทีนี้ผมเองก็ยินดีที่ท่านร่องผู้ว่าทีนี้ผมเองก็ดำเนินการมาตลอดนะครับในการทำงานในโครงการพระราชดำรินั่น นี่ผมเองก็ยอมยอมเสียสละ นั่นปีปีที่แล้วนะผมดำเนินการ ทำตับหญ้า ทางบนคันนา ยอมเสียสละนะครับเมื่อปีที่แล้ว หมดไปเกิดแสนกว่านะครับผม ดำเนินการเองออก เงินเองจ้างชาวบ้านทำงาน นั่นแหละผมเองก็ พ่อพ่อสมควรนะครับในดูแลของโครงการพระราชดำริในหมู่บ้านยะเดะ ทุกปีนะครับทุกปีทีนี้ผมขอ ทางให้ทางพี่น้องแต่ว่าไทยไทยพุทธไทยมุสลิม ช่วยช่วยกัน ดูแล โครงการพระราชดำริทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอนะครับอันนี้คือสำคัญที่สุดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรง งานทุก พื้นที่ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่ว่า ราชินีของเมืองการสมเด็จพระเทพของเมืองการ ดูแลตลอด สุขนี้ผมเองก็ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงในการของโครงการพระราชดำริ ผมเองก็ ดีดีใจมากๆนะครับในในในการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่งงานทุกพื้นที่ทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับผมเองก็ทางทางปอ ผู้อำนวยการศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้วันนั้นผมเจอที่บ้านโตโมะกับ ผู้อำนวยการสอบตวันนั้นแกก็ส่งลูกน้องแกเข้าไปดู ที่นาคำบันไดก็ว่าถามเรียบร้อยไหมผมก็บอกตอบว่าตามยังไม่เรียบร้อย นั่นผมเองก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงไม่รู้ว่าจะว่ายังไงนะครับในการโครงการนั้นผมก็ไม่รู้จะเสร็จยังไง นั่นแหละผมเองก็ออกไปตังก็หมดไปแล้ว ทำงานก็ยังไม่เสร็จนี่ผมเองก็เดือดร้อนนะครับเดือดร้อนมากๆเลยครับในการในการทำงาน ดูแลกันตลอดเนี่ยครับอยากลำบากนะครับในการทำงานของ โครงการพระดำรินี่ไม่ใช่เล็กนะครับใหญ่ นั่นผมเองก็ไม่รู้ว่าจะ สรุปการในการ ดูแลของโครงการพระราชดำรินะครับผมขอข้อ ผมก็ออกในทีวีทุก ทุกทุกครั้งนะครับในในใน ผมเองก็ในในพื้นที่ของโครงการดำริก็ไม่รู้กี่กี่ครั้งกี่คนเลยครับออกทีวี วันนั้นก็ไป บรรยายที่หาดใหญ่ เกี่ยวกับกับโครงการดำรินี่ผมข้อ ผมพูดนะครับขับไปขับมานี่ผมก็ มันในใจผมก็พอดีแกโทรมาสองครั้งนะครับพ่อตาเสียชีวิตนี่เมื่อกี้นี่ครับ เออเมื่อสักครู่นี้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะมันพูดไกลขับไกลพักขับมานะครับผมขอขออภัยด้วยนะครับ เออเมื่อเมื่อสักครู่นี่แกโทรศัพท์มาสองครั้งแล้วก็พ่อตาเสียชีวิตนี่เมื่อกี้แกบอกให้ให้กลับด่วนเลย นะครับผมขอขอขออภัยด้วยนะครับขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน
พระราชปณิธานและความมุ่งมั่นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะมา พัฒนาคุณภาพชีวิตกับพวกเราที่นี่นะ อย่างมีรูปธรรมชัดเจนและท่านพัฒนาควบคู่กันไป ท่านได้พัฒนาอาชีพ และพัฒนาทางด้านจิตใจ เพราะคนเรามันสองส่วนมีกินแล้วใจไม่สบายก็ไม่ได้ฉันทำทุกอย่างเพื่อจะให้ได้ใจของประชาชนมา